พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่อง ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติอย่างไรนะถึงเรียกว่า ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ดูก่อนภิกษุ ถ้าภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอยู่ไซ ก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติเพื่อการดับ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่ง ชรามรณะ ทำยังไงชรามรณะจะดับไป นะ ทำยังไงเราจะเบื่อซึ่งชรามรณะ เห็นโทษของมัน เข้าไปดับที่เหตุ หยิบมรรควิธีอะไรก็ตาม เมื่อปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายคลายความพอใจ ในความแก่และความตายแก้ปัญหาตรงนี้ เรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมละ ดูก่อนภิกษุถ้าภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว นี่ปฏิบัติเพื่อความดับไม่เหลือแห่งชาติ การเกิด ใครมาละการเกิดของจิต นะชื่อว่า คนนั้นปฏิบัติสมควรแก่ธรรมแล้ว ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพ แห่งสถานที่เกิดของจิตอะไรเป็นสถานที่เกิดของจิตรูปนามไง ก็คือปฏิบัติเพื่อความดับไม่เหลือแห่งรูปนาม จิตสร้างรูปนามขึ้นมาสร้างรูปนามให้รูปนามเกิดขึ้นมาทำยังไงให้รูปนามดับไป นะ ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตทำไงให้ความคิดมันดับไป ให้ความจำมันดับไป ให้สุขทุกข์ดับไป นะ ให้อุเบกขาดับไปให้กายดับไปทุกอย่างดับหมด แต่ลำดับขั้นการดับ ก็คืออย่างไรผู้เจ้าให้ตั้งอยู่กับอุเบกขาหรือตั้งอยู่กับกายหรือกายเวทนาจิตธรรมในสติปัฏฐานสี่ แล้วก็ดับตัวที่เหลือ ตั้งไว้ซึ่งอันใดอันหนึ่งซะก่อนอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุถ้าภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติแล้วเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปทานอยู่ไซก็เป็นการสมควรเพื่อจะเรียกภิกษุนั้นว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว ท่านก็ไล่สายปฏิจจสมุปบาททั้งหมดนะตั้งแต่ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งตัณหา เวทนาผัสสะสลายตนะแห่งนามรูปแห่งวิญญาณแห่งสังขารทั้งหลาย นะ แห่งอวิชชา ก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรม ขั้นตอนใดก็ได้ในสายปฏิจจสมุปบาท ถ้าเราปฏิบัติเพื่อการดับซึ่งสิ่งนั้น ใช้ได้ถูกต้องหมด ท่านี้จะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มันมีเหตุเกิดมาจากอะไรไปดูหน้าสองหกแปดต่อ เราจะปฏิบัติได้ยังไงปฏิบัติธรรมเพื่อสมควรแก่ธรรมอยู่ๆเราจะปฏิบัติได้เลยหรือนะ ต้องมีอะไรก่อน มาคันธิยะ นะเป็นปริพาชกไปถามผู้เจ้า ข้าพเจ้าเลื่อมใสต่อท่านพระโคดมอย่างนี้แล้วท่านพระโคดมจะสามารถ เพื่อแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยประการที่ข้าพเจ้าจะลุกขึ้นจากอาสนะนี้ ในลักษณะแห่งผู้หายตาบอดได้ไหมพระเจ้าข้า พระเจ้าก็บอกว่าดูก่อนมาคันธิยะถ้าอย่างนั้นท่านควรคบ สัตบุรุษ ต้องคบสัตบุรุษ ดูก่อนมาคันธิยะเมื่อใดท่านคบสัตบุรุษ เมื่อนั้นท่านจะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ แล้วเราจะได้ฟังธรรม ดูก่อนมาคันธิยะเมื่อใดท่านได้ฟังธรรมของสัตบุรุษเมื่อนั้น ท่านจะปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เห็นไหมนี่เหตุปัจจัยของการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ต้องได้ฟังธรรมก่อน พุทธเจ้าจึงบอกว่าสาวกเนี่ยต้องรู้ธรรมะแม้เพียงหนึ่งบทก่อน ไม่รู้อะไรเลยจะไปปฏิบัติได้ยังไง เอาอะไรมาปฏิบัตินะ จะได้ฟังธรรมต้องทำยังไงก็ต้องคบสัตบุรุษ ไปฟังธรรมจากสัตบุรุษ นะ เพราะฉะนั้นสาวกใน ครั้งพุทธกาล เมื่อเราไปขอฟังธรรมเขาก็จะบอกว่าอ๋อพระตถาคตพูดว่าอย่างนี้พระตถาคตแสดงธรรมอย่างนี้ ทุกคนจะเคารพพระเจ้าและจะแสดงธรรมแสดงธรรมะของพระตถาคตออกมาให้เราได้ฟัง ว่าพระเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกแสดงธรรมอย่างนี้นะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อมรรคผลนิพพาน พระองค์ได้พูดอย่างนี้อริยมรรคมีองค์แปดพระองค์ได้พูดปฏิจจสมุปบาทพระองค์ได้พูดกฎอิทัปปัจจยตา ก็เอาธรรมะพระเจ้ามาพูดพูดพูดออกไป อย่างนี้ ดูก่อนมาคันธิยะเมื่อใดท่านปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วเมื่อนั้น ท่านจักรู้เองเห็นเองโดยแท้ว่านี้คือโรคนี้คือหัวฝีนี้คือลูกศร โรคหัวฝีลูกศรทั้งหลายในกรณีนี้ย่อมดับไป โดยไม่มีส่วนเหลือ เพราะความดับแห่งอุปทานของเรานั้นจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแหละ ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ นี่คือลักษณะแห่งผู้หายตาบอด คบสัตบุรุษได้ฟังธรรม และนำไปปฏิบัติเพื่อสมควรแก่ธรรม